สบายด
สบายดี
สบายดีเบิดมื้อสาวหลาน้อย
โดยจำเบ้าอยู่นี่มดมือ
บ่ยากพ่อสาวหนุ่มสาวผู้ไทยให้เต็กเสียนพ่อลงปันอื้อ
บ่และยันมีทันเพิ่นเนาะมาตั้งแต่เช้า
มาเผาตั้งแต่ไก่ปูเพิ่นยังบ่ทัน
เข้าเรื่องเนาะทุกคนเนาะ
ๆโดย
ก็สิเข้ามาถามเนาะตั้งแต่เปิดคลิปมาในมื้อนั้นก็เห็นปิดใจไปแล้วเนาะเทื่อนึง
โดย
มื้อนี้ก็ออกมาเปิดอีกครั้งหนึ่งเพราะย้อนหยังเนาะ
เอาเพิ่นผิดคำสัญญาเนาะเพิ่นบ่มาแล้วเพิ่นล้มเลิกคือล้มเลิกการมานะว่าจังซั่นจ้ะการสิมาห้องมาขอหรือมาแต่งมาแปลงหั่นนะ
โดย
เพิ่นบ่มีความจริงใจคือเพิ่นยกเลิก
โดย
แล้วก็อ้าวถ้าว่าบ่มีความจริงใจแล้วเพิ่นยกเลิกแล้วเฮาก็มาเปิดไมค์หั่นนะหาผู้ที่จริงใจหาผู้ที่อยากมาเฮ็ดมาสร้างนำเฮา
โดย ก็คือเขาปิดใจนี่เขาคิดว่าเพิ่นนี่สิจริงใจกับเฮาเนาะ
แม่
เฮาจึงลงยังยอมปิดใจให้
คือเว้ากันแค่2-3มื้อหั่นนะ
โอ้
เพิ่นก็ว่าปิดใจโลดปิดใจโลดแนวใดก็สิมาห้องมาขอสิมาแต่งมาแปลงมาเอาไปเฮ็ดลูกเฮ็ดเมียแบบนี้หั่นนะ
โดย
พอปิดใจแล้วผัดคุยผัดจากว่าหน้ามือเป็นหลังมือหั่นนะคือเพิ่นบ่มีความจริงใจหั่นนะแต่เฮาก็เลยมาเปิดไมค์
โดย
ให้เอื้อไอ้น้องทางเฮาน่ะมาเปิดไมค์เพื่อหาคนที่จริงใจ
โดย
และพร้อมที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเฮาหั่นนะ
โดย ก็คือทางเอื้อยนี่จริงใจอยู่แล้วเนาะถึงขั้นแบบว่าคุยกันแค่2-3มื้อก็ปิดใจให้แล้ว
แม่น
แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นนั่นน่ะบ่มีความรับผิดชอบ
แม่น
ปิดใจให้แล้วก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
แม่น คือผู้ใหญ่เพิ่นเว้าและทางพ่อแม่เฮาก็เว้าว่าคำเว้าของผู้ชายเป็นเพียงแค่ลมปาก
โดยลิ้นบ่มีกระดูก
น้อยก็ว่า อันนี้มันบ่แม่นเด็กน้อยคือเฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วเนาะ
เฒ่ากว่าเฮาเว้าง่ายๆจะเป็น
นั่นแหละ
เว้าง่ายๆเป็นพ่อเฮาก็ได้นะเว้าง่ายๆนะโอ้ก็ส่ำพ่อแล้วเนาะ6-70 ปีแล้วเนาะ
6-70 ปีแม่นแล้ว
พ่อเฮาก็ได้แล้วว่ะ
แม่นแม่นแม่น
คือเฮาก็บ่ได้ฮอดได้38นะเฮามีแต่35
โดย
คือว่าเว้าหลายๆก็ย้อนว่าจังหน่อยเขาคือว่าอีนายอีนี่คือบ่อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานซะนะก็เลยว่าเอา38 40ซะ
บ่เกี่ยวเนาะตัวนี้เนาะขอแต่คนหักกันอายุบ่เกี่ยวเด้อตัวนี้เด้อ
บ่ติว่า
อายุเป็นแค่ตัวเลขเนาะ
เป็นเฒ่าเป็นหนุ่มอีหยังหันนะเฮาผัดคนซื่อหันนะเว้าง่ายๆคือเปิดใจปึบคือคุยกันแค่มื้อหนึ่งสองมื้อเพิ่นก็ว่าพอใจมักหักนั่นนั่นนี่อยากมาห้องมาขออยากเอาไปเป็นลูกเป็นเมียแบบนี้นะ
โดย
ขอบว่าเฮาซื่อเว้าง่ายๆเฮาคนตรงและคนซื่อ
ซื่อเฮาก็อยากได้อีหลีแน่เนาะ
เฮาก็อยากได้อีหลีอยากมีผู้มาหักมามักแล้วก็พร้อมสิเข้ามาในชีวิตอันครอบครัวเฮาอีหลีหันนะ
โดย
บ่คดบ่งอเลยเจ้าเนาะ
บ่ซื่ออีหลี
ซื่อหลูดด้วยเนาะ
ตกน้ำกระต่าย
คือเฮาอยากได้เนาะ
แม่น
เฮาก็บ่ฮู้เพิ่นเพิ่นก็บ่ฮู้เฮาหั่นแหละ
แม่น
เฮาบ่จริงจังอีหลีเพิ่นเฮ็ดเอาแอ้กันเด็กน้อยเนาะ
เอาเพิ่นมักเนาะพอแล้ว
นั่นแหละ
เพิ่นผัดเฒ่าเฒ่าบ่ชมซื่อ
เฒ่าบ่สมซื่อ
แม่เฒ่าบ่ชมซื่อแล้วก็เฒ่าบ่ชมศักดิ์ศรีเฮาผัดเอ้าในเมื่อว่าเพิ่นเว้าเอ้าสิมาห้องมาขอมาแต่งมาแปลงนั่นได้ก็มักนั่นได้ก็หักนั่นได้ก็อยากได้เห็นลูกเห็นเมียอันนี้ปิดโลดปิดใจโลดปิดใจโลดสิให้ลุงใหญ่มาปิดใจแบบนี้หั้นนะ
ก็คือเพิ่นบอกให้เอื้อยนี่ปิดใจ
แม่
โอ
เพิ่นเป็น FC ลุงใหญ่บ่เอ่ย
้
บ่ฮู้ บ่ได้ถามเด้อโตนี้ค่ะ
แต่ว่าลุงใหญ่เพิ่นมาปิด
มีแต่ว่าเพิ่นพัวพันกับลุงใหญ่เลย ปิดเลยนะ ปิดเลยนะ ไม่ต้องคุยกับใคร ไม่ต้องคุยกับคนอื่น
อืม
โดย โดย โดย
ผมจะไปแต่ง ไปหาแม่เลย ไปหาแม่เลย เพิ่นเรียกแม่โลดได๋ ว่าแต่เพิ่นโทรมื้อหนึ่งสองมื้อนะ เพิ่นก็จะไปเอาแม่เลย จะไปรักแม่เลย จะไปเอาแม่มาอยู่ด้วยเลย ปิดใจเลย ปิดใจเลย ไม่ต้องคุยกับคนอื่น เอ้า เฮาก็ความที่ว่าเชื่อถือเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอหั้นแหละ ว่า
โดย โดย
แต่ว่าเฮาก็มีจุดประสงค์แบบว่าอยากได้อีหลีเนาะ
แม่น เฮาก็มีจุดประสงค์การว่าเปิดใจให้เอื้อยให้น้องมาถ่ายนี่ เฮาก็มีความจริงใจอีหลี
โดย โดย
อยากได้มาเป็นครอบเป็นครัวอีหลีหั้นนะ คืออายุเฮายังบ่เกี่ยวเลยหั้นนะ
แม่น
โดย โดย
สิมาเป็นเด็กน้อยบ่ หรือว่าสิมาเป็นผู้เฒ่าบ่ ลาวบ่ หรือไทย หรือต่างประเทศอีหยังหั้นนะ โดย เฮาก็บ่เคยปฏิเสธหั้นนะ เว้าง่ายๆ หั้นนะ
โดย
เฮาก็ฮับได้ทุกสถานการณ์นะ
ฮับได้ทุกสถานการณ์เนาะ
แม่น คันแม่นว่าแข้งกุกขาขาด หรือว่ามีลูกมีเมียแล้วนะ เฮาบ่เอาโตนะ
โดย
เพราะว่าการที่ว่าสิมาซ่อยเหลือครอบครัวเฮากลายว่ามาเป็นภาระ
โดย โดย
เอาง่ายๆ คือมาแล้วเฮาต้องพึ่งพาอาศัยได้เนาะ
แม่น
เลี้ยงดูเฮาได้
คันเอามาแล้วก็อยากพึ่งพาอาศัย อยากให้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าซ่อยกันนี่แหละเนาะ
โดย ก็ในมื้อนี้ก็เลยต้องออกมาเปิดใหม่
แม่น
ถ้าหากว่าเปิดรอบนี้ ถ้าหากว่ามีในกรณีแบบว่าให้ปิดอีกเด้ซะ
บ่
บ่ปิดบ่
ข้อยบ่ปิดบัดนี้ค่ะ
ถึงขั้นใดจังสิยอมปิดนำบัดนี้
คือมาฮอดเฮือนถึงซาน
ฮอดเฮือนถึงซาน
คือมาตบมาแต่งจบเจือหั้นนะ คือว่าคันว่าเขาบ่แต่งบ่ ถ้าสมมุติว่าเป็นไทยอื่น บ่แม่นประเทศลาวคือกันหั้นนะ มันจะยากแม่นบ่
โดย
มันจะมีข้อผูกมัดว่ายาก ก็คือว่าเว้าถืกกันแล้วก็สินสอดเท่านั้นเท่านี้ ก็มาวางให้พ่อให้แม่ แล้วก็มัดแขนเล็กๆ น้อยๆ บ่ แบบนี้นะ ซุมแซวเอาญาติพี่น้องมา หรือเอา FC ที่ว่าถ่ายคลิปถ่ายไลฟ์อิหยังมานี่นะ แล้วก็มาอัดคลิปอัดหยังลงโลด คือเฮากล้าเปิดเผย
เป็นสักขีพยานเนาะ
แม่น คือเพิ่นก็อยากได้ความเชื่อถือแม่นบ่ โดย อยากได้ความจริงใจแบบนี้นะ ก็คือเพิ่นมาฮอดเฮือนถึงซาน มาฮ้องมาขอมาแต่งมาแปง อยากได้เห็นลูกเห็นเมียอีหลีจังสิปิด
แต่ในกรณีนี้เด้ซะ แบบว่ายังบ่ทัน แบบยังมาแต่งบ่ได้ แต่ว่ามาขอไว้ก่อนนี่ได้อยู่บ่
อันนี้ก็ได้ได๋ คันว่ามาขอ
มาขอแล้วก็ยอมปิดให้แม่นบ่
แม่น ยอมปิดให้ ก็มาขอมาวางค่าสินสอดเรียบร้อยแบบนี้นะ โดย บ่แม่นว่าเฮาอยากได้แต่เงิน การที่เปิดใจนี่ ค่าสินสอดเฮาก็อยากให้พ่อให้แม่แม่นบ่ แล้วก็ตัวเขาเองเฮาก็อยากได้
มันเป็นประเพณีอยู่แล้วเนาะ แม่น การสู่ขอมันต้องมีค่าดองค่าสินสอดอยู่แล้ว
นั่นแหละ เอาจักหน่อยเพราะว่ามาวางค่าสินสอดแล้วคนบ่อยากได้บ่ เพราะว่าคันบ่อยากได้คนนี่ ค่าสินสอดก็บ่เอาเลยนะ คันบ่ถืกใจหั้น เว้าง่ายๆ โดย คันสิว่า
ชัดเจนทุกอย่าง
เอ้า งี่เง่าเรื่องมากนะ เฒ่าบ่สมเฒ่านะ โอ้ย
มาใกล้ก็ได้เนาะ
มาวางสินสอดก็อย่าเด้อ ติดกันไปไกลๆ
คือเฮาเปิดมาก็
เขาบ่จริงใจเด้ซะ โดย ที่ผ่านมาเฮาเจอแล้วหั้นนะ
โดย
คือถ้าว่ามาล่อๆ แล่ๆ นะ อย่ามาก็อย่า
โดย
คุยบ่ดีเสีย
เปิดใจมานี่ได้จักมื้อแล้ว
เปิดใหม่นี่บ่หรือว่าแนวใด
หาก็เปิดใหม่นี่บ่
ครับเปิดไมค์มานี่
เปิดใหม่มานี่บ่แม่นมื้อนี้มื้อที่สองหรือมื้อที่สาม เพิ่งจะได้3มื้อนี้
3 มื้อ
โดย
แม่น
มีอยู่บ่อัน นั่นผู้โทรมา
หน้าใหม่บ่
บ่ได้
มีผู้โทรมาให้ตัวน่ะ
บ่ได้มี บ่มีผู้มาตั๋วเขาย้านข้อยด่าเพราะว่าข้อยเป็นคนที่ปากปลาแดกปากจัด
ก็เลยบัดนี้พ่อ
คนตรงๆเลย
ถ้า
คนแท้เลยก็เลยบ่อยากโทรมา ตัวเนาะ
พ้อคนร้อยคัน50
บัดนี้
นี่แหละ
แล้วอย่ามาล้อๆแหละๆกับข้อย
120เลยนี่ฮะกาย100
แม่น เห็นว่าการที่เขามาคุยกับข้อยเข้ามาที่จะเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวข้อยนี่ข้อยมักความจริงใจข้อยมักคน
ขายด้วยอีกติ เออ
โดย
จริงใจ
โดยโดย
เฒ่าก็ให้สมเฒ่าหนุ่มก็ให้สมหนุ่มบ่แม่นสิมาตั๋วให้เสียความรู้สึก
อืม
เฒ่า
คนเฮามันแนมหน้ากันบ่ติดเดะ
เฒ่าหรือหนุ่มก็ขอแต่จริงใจซะเนาะ
แม่น
มักก็คือมัก บ่มักก็คือบ่
โดย
อ้าวแม่นเฮาผัด
มักเนาะ บอกกันตรงๆมันจะได้คุยกันยาว
แม่น
นี่มาบอกกันเถอะท่าเนาะ
ซี้แหละเนี่ยมาบอกว่าปิดใจแล้วบ่ได้คุยกันนี่แหละแนมหน้ากันก็บ่ติดบัดนี้
ว่า ว่าสิเอาแล้วก็บ่เอา
ว่าสิเอาหรือบ่เอาหั้น
พอ
อืม
มัน
แต่เอ็ดเฮาชงเกิดชงเกิมเนาะ
เอาง่ายๆก็คือมันจั่งใดเสียเวลาเนาะ
เสียเวลา
เสียความรู้สึกเลยบัดนี้
เสียความรู้สึกพร้อม
เสียความรู้สึก เสียทางผู้ใหญ่นำ
แล้วก็เสียโอกาสหลายๆคนที่จะเข้ามาเนาะ
อืม
อืมทางเอ้ยเนี่ย
คนที่จริงจังกับเราแหน่
จนอ้าวจนเว้ากันกับพ่อกับแม่แล้วเรียบร้อยจนไปหาเอื้อยหาน้อง
โดย โอ
รอแค่เขามา
้
จน
ไป
อืม
เสียความรู้สึกเลย
คุยกับ ผู้ใหญ่แล้ว
อืม
แม่นเบิดแล้วของเกียมพร้อมแต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็พูดเลยพูดเลยพูดกับแม่เลยเออเนี่ยยังไงพ่อก็จะไปแต่งยังไงพ่อก็จะไปขอโอ๊ยงี่เง่า บ่มีความจริงใจ
บางทีเพิ่นก็อาจสิเว้าหยอกเนาะคือว่าเฮานี่สิมีจริงใจหั้นนะ
บ่แม่นเว้าหยอกแต่ตอนยังบ่ปิดใจเพิ่นก็เว้าว่าก่อนสงกรานต์สิมา พอปิดใจแล้วเพิ่นก็หลังสงกรานต์
อืม
โดย
พออันได้คุยแล้วผัดกลายยื่นไปอีกบัดนี้
อืม
พออันคนของเพิ่นไปถามบัดเพิ่นสื่อสารมาทางผู้นั้นผู้นี้ก็พอไปถามเพิ่นก็เลาะๆแหล่ๆบ่ายเบี่ยงหั้นนะ
อืม
แสดงว่าเขาน่ะมีลูกมีเมียแล้วแค่อยากหาความสุขภายนอก
เนาะ
เอ้า
โดยโดย
เวลาโทรมาหาเฮาเวลาเขาไปทำงานเนี่ยเขาโทรหาเฮาได้ตลอด24ชั่วโมง
โดย
คือบ่ยอมวางบ่ยอมปิดสาย
เบิดมื้อเลย
แม่นแต่ว่าเวลากลับฮอดเรือนถึงซานนี่จะบ่โทรหาปิดเครื่องปิดเน็ตปิด LINE
ติดต่อก็บ่ได้
แสดงว่า
แม่นเวลาเดินไปเดินออกกำลังกายตามทางตามถนนนี่เพิ่นจะโทรมาหาเว้าเล็กๆน้อยๆแล้วก็อย่า
สไตล์แบบ
นะ
รักลูกรักเมียเนาะ
แม่น อันประเภทว่าแบบนี้แหละ
โดย
เฮา เพิ่นก็มีลูกมีเมียอยู่แล้วมีเมียหนึ่งคนมีลูกอยู่3คนก็ได้ไผได้เคยได้ลูกได้หลานแล้ว
อืม
อืมทางเอ้ยก็ฮู้แล้วเนาะ
แต่ว่า ก็บ่เคยเห็นเรือนเห็นชานเพิ่นคันเวลาเพิ่นโทรมาก็ให้เบิ่งแต่รถใหญ่หั้นแหละอ้างแต่รถใหญ่แหละว่ามีตัวนั้นคันตัวนี้คันแต่
โดย เออ
เฒ่าขี้
ก็บ่รู้ว่ารถใหญ่ของตัวเองบ่หรือว่ารถใหญ่เขาจอด
ข้างบ้านเนาะ
ทางอื่นเนาะ
ยังลั่นปากว่า
ก็บ่รู้คือกันแหละเนาะ
เฒ่าขี้โม้
เพราะว่าเราบ่ได้เห็น
โอ้
อวดเอาซื่อๆเนาะ
บางเทื่อไปถ่ายเอารถคนอื่น
แม่น
ເຈົ້າຊິລວຍຊິໄດ້ຫຍັງກໍຢ່າ ຖ້າເຈົ້າບໍ່ມີຄວາມຈິງໃຈກໍບໍ່ມີໃຜເອົາເຈົ້າດອກ.
ບໍ່
ແມ່ນ.
ເອີ ຄັນຈະມີກໍເອົາ ກໍ ເອົາແຕ່ເງິນເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະໄປ ຄັນເຈົ້າມີອີ່ຫຼີກໍຄົນແບບນີ້ນະ ເວົ້າຕົງໆໂລດສຳລັບ
ແມ່ນ ແມ່ນ ຄັນວ່າເຈົ້າຊິມີລົດຫຼາຍຄັນ ເຈົ້າຊິມີເຮືອນຫຼາຍຫຼັງ ເຈົ້າຊິມີເງິນນອນໃນທະນາຄານຫຼູຫຼາອະລັງການ ກະເຈົ້າບໍ່ມີຄວາມຈິງໃຈຕໍ່ຜູ້ອື່ນ ກະບໍ່ມີໃຜຢາກໄດ້ເຈົ້າ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນໆ.
ສົມມຸດວ່າເອົາໄປ ຈັກຊິຖິ້ມເຂົາມື້ໃດກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ບໍ່ມີຄວາມຈິງໃຈຫັ້ນນະ.
ຄົນມີເງິນເຮີ້ຍ
ນັ້ນແຫຼະ.
ຈັກເຂົາມີເງິນຫຼືບໍ່ແລ້ວ
ກໍບໍ່ຮູ້ເນາະໂຕນີ້
ໃຜຊິຮູ້
ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ເຫັນ
ບໍ່ໄດ້ເຫັນເງິນໃນກະເປົາເຂົາ.
ມີແຕ່ຖ່າຍມາອວດຊື່ໆ.
ແມ່ນ. ບໍ່ແມ່ນຊິວ່າຂ້ອຍມີເງິນໄດ້ ຂ້ອຍລວຍໄດ້ ເຂົາກໍບໍ່
ຫາກຊາແຕ່ເກົ່ານີ້ ຄັນຄົນມັກອວດນີ້ ຊິບໍ່ຄ່ອຍມີ
ບໍ່
ຊິບໍ່ຄ່ອຍມີຫຼາຍ ມີຢູ່ຫາກ ແຕ່ວ່າ
ກໍຄື
ບໍ່ຫຼາຍ. ຄັນວ່າຄົນບໍ່ມັກອວດນີ້ ເຖິງເພິ່ນຊິມີ ເພິ່ນກໍຊິເກັບໄວ້ໃນໃຈ ບໍ່ຢາກເວົ້າຫັ້ນນະ.
ອວດເພື່ອແບບວ່າຢາກໃຫ້ຜູ້ສາວນີ້ຄຸຍນຳເພິ່ນ.
ບໍ່ລູກ ອັນນີ້ກໍ ອັນນັ້ນກໍຊື້ໃຫ້ໄດ້ ອັນນີ້ກໍຊື້ໃຫ້ໄດ້
ໄດ້ຈັກຢ່າງແລ້ວ
ໄດ້ຈັກຢ່າງ
ແຕ່ບໍ່ເຄີຍໄດ້ຈັກຢ່າງ.
<laughs> ລວຍບໍ່ຈິງບໍ່?
ຈັ່ງວ່າ
ລວຍບໍ່ຈິງເນາະ
ລວຍບໍ່ຈິງ ຫຼືວ່າບໍ່ຈິງໃຈກັນແນ່.
ລວຍບໍ່ຈິງແບບນີ້ນະ
ຜົນສຸດທ້າຍກໍຈາກໜ້າມືກໍເປັນຫຼັງມືກໍໄດ້ ແບບນີ້ນະ ຄືບໍ່ຈິງໃຈອີ່ຫຼີ.
ຖ້າຄົນຈິງນະ ເຮົາຍອມປິດໃຈຂະໜາດນີ້ແລ້ວ ມັນຕ້ອງມີສິ່ງຢ່າງຫຼືສິ່ງໜຶ່ງທີ່ເຮົາມາໃຫ້ເຮົາຫັ້ນແຫຼະ.
ເຂົ້າມາເພື່ອທຳໃຫ້ຄົນອື່ນເສຍຫາຍມາກກວ່າ.
ແມ່ນ.
ຄົນທີ່ມາຖ່າຍຄລິບ ຖ່າຍໂນ່ນຖ່າຍນີ້ ທີ່ມາເປັນສັກສີພະຍານ ຫຼືວ່າມາຄ້ຳປະກັນໃຫ້ເຈົ້າ ມາຮັບຮອງໃຫ້ເຈົ້າ ເພາະວ່າຄົນຮູ້ໜ້າບໍ່ຮູ້ໃຈ ມັນກໍມີຄວາມເສຍຫາຍ ຄືລຸງໃຫຍ່ລາວນະ ກໍລາວກໍເສຍຄວາມຮູ້ສຶກ ທັງເສຍຫາຍພ້ອມ ຈົນອອກມາປະກາດທົ່ວໂລກເຫັນວ່າ ເອີ ຂໍໂທດທີ່ທຳໃຫ້ນ້ອງເປັນແບບນີ້. ເຮົາກໍບອກວ່າບໍ່ແມ່ນຄວາມຜິດຂອງເຈົ້າ ເພາະວ່າເຈົ້າກໍຊື່ຄືກັນກັບເຮົາ ເຮົາກໍຊື່.
ເອົາງ່າຍໆ ລາວກໍຮູ້ໜ້າຮູ້ໃຈກັບຜູ້ນັ້ນກັນເນາະ ຜູ້ນັ້ນກໍໄດ້.
ເຮົາກໍຄົນຕົງ ເຈົ້າກໍຄົນຕົງ ແລະບໍ່ຮູ້ວ່າຜູ້ໃດຜິດ ຄົນທີ່ບໍ່ຈິງໃຈເທົ່ານັ້ນທີ່ຜິດ ເຮົາກໍວ່າແນວນີ້ຫັ້ນນະ.
ຢ່າງເພິ່ນກໍເປັນສະພານໃຫ້ຊື່ໆເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນກໍເປັນສະພານໃຫ້ຊື່ໆ.
ໂດຍ.
ກໍຄື ກໍໄດ້ມາເປີດໃໝ່. ຖ້າຫາກວ່າຊິໃຫ້ປິດໃຈອີກເທື່ອນີ້ ຕ້ອງມີການສູ່ຂໍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຈຶ່ງຊິຍອມປິດໃຫ້ ຖ້າເຮັດອີກຄືເກົ່ານີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້ແລ້ວແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້
ເພາະວ່າມີປະສົບການແລ້ວ.
ມີປະສົບການ ຄືເປີດປຶບກໍເຈີປັບຫັ້ນນະ. ແມ່ນ. ຄວາມຊ່ວຍຂອງເຮົາ ເວົ້າງ່າຍໆ ອັນຕົກໄປນຳປີເກົ່າ ບັດນີ້ປີໃໝ່ມາ ມີແຕ່ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາໃນຊີວິດ.
ໂດຍ ກໍຂໍໃຫ້ມີແຕ່ຄົນດີໆເນາະເຂົ້າມາ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄົນດີໆ ຮັກ
ກໍບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອເນາະ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດ.
ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດ.
ອ້າວ ແຕ່ໃຫຍ່ມາຈົນເຖົ້າ ເວົ້າໄປສັງ ເວົ້າງ່າຍໆໄປສັງເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຍັງບໍ່ເຄີຍຖືກຕົວະຖືກຕົ້ມ ແລ້ວກໍຍັງບໍ່ເຄີຍຖືກປາດແນ່ຫັ້ນນະ. ຄືຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເລີຍ.
ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເນາະ.
ແມ່ນ. ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຈັກເລີຍ ຈົນເວົ້າບໍ່ອອກ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ. ລຸງໃຫຍ່ກໍຈົນ ລາວກໍມີແຕ່ບອກວ່າຂໍໂທດ ຂໍໂທດ.
ລາວກໍ ລາວຈະມີຄວາມສ່ວນຜິດກໍຄືແບບ ທີ່ເປັນສະພານໃຫ້ຜິດຄົນ.
ກ່ອນລາວຊິມາກະ
ຕົວນີ້ແຫຼະ
ລາວກະຄຸຍຈົນວ່າສອງມື້ສາມມື້ໄດ້ລະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ວ່າມີຄວາມຈິງໃຈຕໍ່ເຂົາອີ່ຫຼີບໍ່. ຄືທາງຝ່າຍຜູ້ຍິງນີ້ເຂົາໜັກອີ່ຫຼີໄດ໋ ເຂົາແໜ້ນອີ່ຫຼີ ຄືວ່າເຂົາຈິງໃຈອີ່ຫຼີ ເພາະວ່າເຂົາມີແຕ່ລູກ ເຂົາບໍ່ໄດ້ມີຜົວ ເຮືອນຊານລານແປ້ນກະຖ່າຍໃຫ້ເຫັນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ວ່ານິໄສໃຈຄໍນີ້ຕ້ອງຄຸຍກັນ ຕ້ອງປັບໂຕເຂົ້າກັນຫັ້ນນະ. ຂ້ອຍບໍ່ມັກເຈົ້າແບບໃດ ເຈົ້າບໍ່ມັກຂ້ອຍແບບໃດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ຄົນເຮົາ ແມ່ນຢູ່ການວ່າຮັກ ແຕ່ຫຶງຫວງນີ້ ຄົນລອບຂ້າງອາດຈະ สิรำคาญได๋
หวงเกินเหตุสังเกต
อ้าว
ได้
ยาก
แม่น
<laughs> ง่ายๆก็ได้
โดย
10สิหวง20สิหวงก็เนาะให้เบิ่งก่อนว่าเราไปไสมาไสหั้นนะ
อ้าว บ่แม่น
แม่นต้องเบิ่ง
10 สิหวง20 สิหวงก็ได้เป็นลูกเป็นเมียเจ้าก่อน
เออ แม่น
แม่น
โดยโดย
อือๆๆ
และ
การว่าเฮาสิไปนู่นไปนี่ก็ถามก็ถามเป็นเรื่องปกติไปธุระหยังธุระส่วนตัวก็จบ คือสิไปสิกลับกี่วันมากี่วันแนวนี้ก็คือว่าจบ
โดย
โดย
หรือว่าอาจสิส่งเงินส่งคำให้บ่แนวนี้ก็แฮ่งดีใจแต่ว่าตัวนี้น่ะคือสิบ่มี
คนบ่จริงเนาะมันก็คือสิบ่มีหั้นแหละ
ฮักบ่จริงแล้วก็จริงใจบ่พอ
โดย
โดยโดย
เฮ็ดให้ว้าวุ่นไปเลยบัดนี้
แม่นเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนเฮาน่ะบ่เดือดร้อนดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้เสียหายหยังก็แค่เฮาเสียความรู้สึกหั้นนะ
แม่น คนที่คิด
แต่คนที่มารับประกันนี่แหละ
นี่แหละคนนี้แหละสิคิดหนัก
อ้าว
อา
เราก็คิดหนักได้
เพราะว่าเพิ่นนี่เอาง่ายๆคือต้อง
เราก็ คือเพิ่น
แบกหน้าแบกตามาเนาะแบกหน้าตา
อ้าวแบกหน้าแบกตา
อา
มาจนว่าฮู้ทั่วโลกแม่นบ่
แม่นๆ
ทางลาวก็ฮู้ทางไทยก็ฮู้ทางต่างประเทศคนที่เขาเบิ่งน่ะฮู้เบิดนะเว้าง่ายๆ
รู้เบิด โดย แม่นๆ
คันว่าสามโลกก็แม่นฮู้เบิดสามโลก
แม่น
แต่ทำให้ผู้นั้นน่ะเสียชื่อไปเลย
โดย
เสียหายไปเลยเฮาน่ะบ่เสียหายดอกบ่เสียหายญ้อนหยังยังบ่ได้มาอยู่มานอนกับเฮา
แม่น
เฮาก็ยังบ่ได้ไปเป็นลูกเป็นเมียพอเพียงแต่เว้ากันแล้วก็เสียความรู้สึก
โดย
ก็เพียงแต่ว่าคุยผ่าน
ซื่อๆหั้นนะ
โดย
อ้าว
โลกออนไลน์ซื่อเนาะ
แม่นคุยผ่านออนไลน์แต่ว่าบอกแม่เลยนะบอกพ่อเลยนะบอกญาติผู้ใหญ่มาเลยนะอย่างนั้นอย่างนี้อะว่าพอผมไปแล้วก็ให้เขามารับเลยแบบนี้นะก็บอกเรียบร้อยเบิดแล้วนะโอเคเรียบร้อยเบิดแล้ว
อืม โดย
แต่ว่า
อืม
พอมา3-4มื้อมาผัดอ้าวถามลุงใหญ่เพิ่นคือเงียบไปในนี่เพิ่นผัดส่งเสียงมาให้น้องเขาเปิดใจเลยผมไม่เอาแล้วแบบนี้ผมไม่เอาว่ะ
อ้าว
อืม
ตอนแรกๆนี่คือว่าเอ้าซะ
ก็บ่รู้แหละ
เนาะ
โดยโดย
คือว่าแหล้วเนาะฝ่ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือ
แม่น
ว่าปึ๊บปิ้นปั๊บลิ้นบ่มีกระดูกเฮ็ดซะ
อ้าว พอ เอื้อยๆอ้ายๆบ่หรือว่าน้องๆมาถ่ายรูปลงปึ๊บเพิ่นก็เข้าเบิ่งก็ทักมาโลดทางเฟซทาง LINE หั้นนะ
โดย
พอใจแนวนั้นมักแนวนี้หั้นนะ
อืม
สนใจแล้วก็โทรมาตลอด ก็คือว่าเพิ่นดีกับเฮาเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอเพิ่นสามารถที่จะเบิ่งแยงเฮาได้เว้าง่ายๆเนาะ
อันนี้
อ้าวก็สั่งปิดโลดอ้าวสั่งปิด
โดย
โดย
ก็ลุงใหญ่ก็ยังบ่แน่ใจได้ลุงใหญ่ก็ยังบ่อยากมาเพราะว่าคนหาก็คุยกันมื้อเดียวมื้อที่สองสั่งปิดลุงใหญ่ก็บ่มามื้อที่สามก็บ่มามื้อที่สี่ลุงใหญ่จังมา
แม่น แสดงว่าลุงใหญ่ก็ยังคุยรายละเอียดทางนั้นต่อเนาะ
อืม เพิ่นยังข้องคาใจอยู่เนาะ
แม่น
อา
เพิ่นก็แบบ
อ้าวเพิ่นก็ว่าแน่ใจแล้วบ่จริงใจกับเขาอีหลีบ่คือ ทางช่องผมน่ะก็เสียหายได้เนาะ
แม่นแล้วเรามาค้ำประกันให้
คือ ให้ เรามาค้ำประกันให้เราเป็นอันสื่อสารให้หั้นนะก็บ่โทษเลาหั้นได้ซะ
นั่นแหละแม่น โดย
เลาหั้นแหละเสียหายหนักเฮาน่ะบ่เสียหายหนักดอกเฮาบ่ได้เสียหยัง
อีกอย่างเพิ่นก็
คือแค่เสียความรู้สึกหั้นนะ
ເສຍຄວາມຮູ້ສຶກ ກໍອາດຊິເສຍໜ້າເສຍຕາທີ່ວ່າຮູ້ ເລື່ອງນີ້ຮອດຜູ້ໃຫຍ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ອ້າວ ຮອດເອື້ອຍຮອດນ້ອງເບິດແລ້ວ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ເຖົ້າແກ່ແນວໂຮມເນາະ.
ແຕ່ເຖົ້າແກ່ນະບໍ່ຮອດ ເພາະວ່າ ເພິ່ນເປັນຄົນໄທ ເພິ່ນເປັນຄົນໄທ ການທີ່ວ່າຮອດເຖົ້າແກ່ແນວໂຮມນີ້ ຊິເບິດຫຼາຍກວ່າຄ່າດອງໄດ໋.
ຍັງບໍ່ຮອດ ບໍ່ຕ່ຳຄັນແສນ
ເພິ່ນຕ້ອງມາຈົດມາແຕ່ງ ແລ້ວກໍມາປັບ ຕ້ອງສາລະພັດຫັ້ນນະ. ໂດຍ ຄືເພິ່ນບອກວ່າຖ້າປະເທດລາວນີ້ເຮັດໜ້ອຍໆ ຜູກຂໍ້ໄມ້ຂໍ້ມື ຫຼືວ່າມີແຕ່ຍາດຜູ້ໃຫຍ່ ພໍ່ແມ່ເອື້ອຍນ້ອງຮູ້ຊື່ໆ ແລະ ທາງເພິ່ນເອງນະ ເພິ່ນຊິເຮັດແນວໃດກໍແລ້ວແຕ່ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຊິໄປຈົດທະບຽນແບບຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນແບບນີ້ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນຖ້າທີ່ວ່າເຮົາຕົກລົງກັນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ຖ້າທີ່ວ່າໜຸ່ມສາວຄຸຍກັນຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍບາດນີ້ບໍ່ມີຄວາມຈິງໃຈ ແລ້ວກໍຄະດີກໍເລີຍພິກ.
ຄະດີພິກເນາະ.
ຄະດີພິກແລ້ວວະ.
ເອົ້າ ເປັນບົດຮຽນເນາະ.
ແມ່ນ.
ບົດຮຽນສອນໃຈເຮົາ ຄັ້ງທີສອງກໍຊິບໍ່ມີແລ້ວແຫຼະ ເພາະວ່າເຮົາກໍໄດ້ບົດຮຽນຕົວນີ້ໄປແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ຜິດພາດໄດ້ກໍຊ່າງມັນເນາະ ເປັນເລື່ອງປົກກະຕິ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ຢ່າຜິດພາດຊ້ຳເນາະ ມັນຊິເສຍຫຼາຍກວ່ານີ້ອີກ.
ແມ່ນ.
ຖ້າມາມີອີກທີກໍພຸ້ນແຫຼະ ຂັນໝາກຂັນສູ່ຂໍພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິຍອມປິດໃຈໃຫ້ອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ມີຫຍັງຊິຖາມທາງເອື້ອຍເພິ່ນບໍ່ ທີມງານເຮົາ?
ເບິດແລ້ວເນາະ.
ຄັນບໍ່ມີກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄປອີກເດ້ ຈົບຄລິບໄປອີກເນາະ. ໂອເຄເນາະ ສຳລັບທາງເອື້ອຍຫຼ້ານ້ອຍກໍມີແຕ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍມາກໍຂ້ອງຄາໃຈເນາະ ທີ່ເປີດແລ້ວປິດ ປິດແລ້ວເປີດນີ້ແຫຼະ.
ເທແຕ່ປິດເທແຕ່ເປີດ.
ເຫດຜົນກໍຖືວ່າທາງເອື້ອຍຫຼ້ານ້ອຍກໍບອກມາຢ່າງຊັດເຈນແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຖ້າມີໂອກາດໜ້າກໍ ຖ້າຜູ້ໃດຊິມັກຮັກອີ່ຫຼີກໍແຫ່ຂັນໝາກມາຂໍໂລດທຸກຄົນເລີຍ ມັນຈັ່ງສະບາຍເນາະ ຈັ່ງບໍ່ເປັນເລື່ອງເປັນລາວ.
ໂດຍ.
ເອີ້ນວ່າສະແດງຄວາມຈິງໃຈຕໍ່ກັນ.
ໃຫ້ບ່າວສີລັດມາເປັນພະຍານນຳເນາະ ບັນຫານັ້ນນະ.
ເປັນພະຍານ
ເຈົ້າຊິກ້າຮັບປະກັນ
ຂ້ອຍກໍຊິຕວດສອບຜູ້ຊິມາກັນແລ້ວ ຂ້ອຍກໍໄດ້.
ບໍ່ ຄັນວ່າເພິ່ນມາຂໍແລ້ວກໍຕ້ອງໃຫ້ທີມງານເຮົານີ້ມາເປັນສັກຂີພະຍານນຳໂລດ.
10 ຊິໃຫ້ມາ 20 ຊິໃຫ້ມາ ນີ້ໃຫ້ມາກໍໂລດ ອັນຄັນຂໍນັ້ນ ຂ້ອຍຊິມາໃຫ້ ຄັນມີຄັນຂໍນະ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍມາຂໍໃຫ້ໄດ້ບໍ່ຍາກ ຂໍແຕ່ມີວາງປຸບນີ້ ຄ່າຕົວນີ້ເທົ່ານີ້ ຂ້ອຍມາຂໍໃຫ້ບໍ່ຍາກຕົວນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ທາງເອື້ອຍຫຼ້ານ້ອຍກໍຊິໝັ້ນໃຈກັບອ້າຍຜູ້ນັ້ນອີກ ອ້າຍຜູ້ນັ້ນມາຂໍຫັ້ນນະ. ຂໍແຕ່ປາກນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ ໃຜກໍຂໍໄດ້ເນາະ ຂໍແຕ່ປາກນີ້.
ຂໍແຕ່ປາກນີ້ ໃຜກໍເວົ້າໄດ້ ຄືກັບຢາກໃຫ້ອັນນັ້ນຢາກໃຫ້ນີ້ ແຕ່ໃຫ້ບໍ່ມີນ້ຳຕາ ໃຫ້ນ້ຳຕາບໍ່ອອກກໍ
ໄດ້
ອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ໂອເຄເນາະ ຊິໄດ້ຈົບຄລິບອຳລາ ໄວ້ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ ດຽວເຮົາຈະມາລຸ້ນອີກທີວ່າຈະມີຜູ້ໃດມາປິດໃຈທາງເອື້ອຍຫຼ້ານ້ອຍອີກບໍ່.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ສຳລັບນີ້ກໍຊິຂໍຕົວກັບກ່ອນ. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.